วาดรูป ยิ้ม ล่าเริงหัวเราะ พูดเก่ง ทุกคนก็บอกว่า signature ในการหัวเราะเนะแบบ <laughs> อย่างเงี้ยมันอร่อยมาก เนะก็รวมทุกอย่างที่เป็นเนะไว้ใน ห้า อันนี้ค่ะ จริงๆตั้งแต่เดบิวต์มา จริงๆจะปีแล้ว เพลงชอบคุณคือ เจ็ด เดือนที่แล้ว เราก็ค่อยปล่อยซิงเกิลสองนานเหมือนกันนะคะ จริงๆ plan ไว้เยอะกว่านั้นมาก เลยบอกโนตว่าเออ แต่งงานกับนักแต่งเพลงทั้งทีนะ ทำเพลงให้หน่อยละกัน เราเห็นเธอทำเพลงให้กับหลายวงมาก เราขอสักหนึ่งกลุ่ม จริงๆแล้วความสนุกของทำเพลงอะมันไม่ใช่อยู่แค่ การแค่ปล่อยเพลงเนาะ ในว่าความสนุกและเสน่ห์ของมันนะคือการทำคอนเทนต์หลังจากที่เราปล่อยเพลงไปแล้ว เพราะว่าเราอยากให้เพลงของเราอะเหมือนเข้าถึงทุกๆคนมากกว่าอะวันนี้ก็ Today Play ทั้งที ลองให้ฟังนิดนึงก็ได้ กาพัดลมปืน อยากพูดแต่มันฝืน ไม่รู้ต้องทำไง นอนคิดอยู่ทุกคืน ปากกาพัดลมปืน อยากพูดแต่มันฝืน ไม่รู้ต้องทำไง นอนคิดอยู่ทุกคืน สวัสดีค่ะ Today Play ตอนนี้อยู่กับ Nae Ano นะคะ หรือว่าเนะไหนเล่าซิ เอ่อ วาดรูป ยิ้ม ล่าเริงหัวเราะ พูดเก่ง ค่ะ โอเค วาดรูปก็คือจริงๆแล้ว main main หลักอะค่ะ เนะเป็น illustrator เนอะเป็นนักวาดรูปที่ชอบยิ้มแล้วหัวเราะแล้วที่ทุกคนก็บอกว่า signature ในการหัวเราะเนะแบบ <laughs> อย่างเงี้ยมันอร่อยมาก แล้วก็ ยิ้มร่าเริงแล้วอะไรนะ ลืม พูดเก่ง พูดเก่งใช่ค่ะ เพราะว่าเนะก็รวมทุกอย่างที่เป็นเนะไว้ใน ห้า อันนี้ค่ะ จริงๆเส้นทางศิลปินนะคะ โดนปลุกปั้นมาตั้งแต่เป็นเด็กน้อย โดยแม่ออน ส่งไปเรียนร้องเพลงร้องเต้น ในที่สุดก็ไม่เคยทำให้คุณแม่สักที จนจะมาลองเล่นละครก็แล้ว เล่นหนังก็แล้ว ยูทูบเบอร์ก็แล้ว แล้วถึงเราวาดรูปอะไรน่ารักน่ารักต่างๆอ่ะ มันเหลืออยู่แค่ tick list เดียวอ่ะ อยากทำให้แม่ออนภูมิใจค่ะ เลยบอกโนตว่าเออ แต่งงานกับนักแต่งเพลงทั้งทีนะ ทำเพลงให้หน่อยละกัน เราเห็นเธอทำเพลงให้กับหลายวงมาก เราขอสักหนึ่งกลุ่ม เนี่ยค่ะ ก็เลยเป็นที่มาว่าเออร้องเพลงละกัน แล้วก็มีคำบอกเขาว่า นี่ถ้าไม่ยอมให้ร้องเพลงนะ จะไม่ยอมมีลูก เพราะเนนดอยากมีลูกมาก ปากกาพัดลมปืนจริงๆแล้วมันเหมือนภาคต่อของชอบคุณนะคะ คือด้วยโปรดิวเซอร์ของเราเป็นการเป็นคนที่ถนัดการเล่นคำมากอยู่แล้ว ของเกสโนว่าก็ดีหรือว่าชอบคูณเองที่เหมือนแบบชอบบวกลบคูณหารแต่ชอบคูณ พอมาปากกาพัดลมปืนอ่ะ มันเหมือนเป็นวิชาภาษาอังกฤษอ่ะ เหมือนเราเล่นกับคำจากไทยมาอังกฤษ แล้วคำว่าปากกาพัดลมปืนก็เป็นเป็นมุกแบบกวนๆที่เราเล่นกันมาตลอดอยู่แล้ว แล้วโน้ตบอกว่าอะไรกวนๆเนี่ยเหมาะกับเนะ เออทั้งสองเพลงอ่ะมีความเป็นแบบป๊อปเนาะแต่ว่าอันเนี้ยจะมีความเป็นแบบ synth-pop มีความลอยๆจังหวะแล้วถ้าเกิดต่างได้เห็นได้ชัดเลยนะคะในรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นการร้องมากขึ้นเหมือนอันแรกมันจะเป็นแบบชอบคุณชอบคุณมันเหมือนแบบพูดพูดพูดแต่อันนี้มันจะแบบ มีการร้องโน้ตบอกว่าเอออันนี้เราอยากให้เธอแบบดูสวยหน่อย <laughs> เบื้องหลังการทำงานเพลงจริงๆของทุกเพลงสนุกมากนะคะ คือเน็กกับโนตพยายามจะคุยกันทุกอย่าง แล้วก็จะลองทำด้วยกันตั้งแต่ process แรก ถ้าใครอยากเห็นเนี่ยไปดูใน TikTok ของเนได้ใน Happy หนูเนนะคะ ก็คือตั้งแต่เพลงชอบคุณแล้ว เราก็ทำเพลงด้วยกันตั้งแต่แบบดึมดึมจนแบบไวรัลมากๆ จนมาเพลงเนี้ยเราก็เหมือนตั้งต้นเหมือนเดิมในการนั่งทำด้วยกัน คิดคำด้วยกัน แล้วแบบบางทีอ่ะ ยังโนตก็ยังเปิดโอกาสให้เนอะคิดแบบท่อนแรปอะไรอย่างเงี้ยด้วยตัวเองด้วย
ก็ไม่รู้ว่าฉันจะบอกกับเธอยังไง ก็ไม่รู้ว่าฉันจะเก็บได้อีกนานแค่ไหน ความรู้สึกนี้ที่มีอยู่ มันอัดแน่นเต็มในหัวใจ
จริงๆแล้วความสนุกของทำเพลงอ่ะมันไม่ใช่อยู่แค่ การแค่ปล่อยเพลงเนาะในว่าความสนุกและเสน่ห์ของมันนะคือการทำคอนเทนต์หลังจากที่เราปล่อยเพลงไปแล้วอย่างเพลงปากกาพัดลมปืนนะคะมันให้ mood เหมือนแบบเราแอบชอบใครสักคน mood คนชอบกันไปเดทกันแล้วแบบอยากขอเป็นแฟนแต่ไม่พูดตรงๆอ่ะ คอนเทนต์ที่เนทำอะค่ะไปตามดูกันได้คือเนให้ดอกไม้คู่รักแบบเซอร์ไพรส์แล้วเขาก็มี moment ด้วยกันคือเอาจริงๆแบบทำให้ยิ้มได้มากๆอ่ะวันนี้ก็ Today Play ทั้งทีลองให้ฟังนิดนึงก็ได้ <laughs> อ่ะตบมืออะไร ปากกาพัดลมปืนอยากพูดแต่มันฝืนไม่รู้ต้องทำไงนอนคิดอยู่ทุกคืนปากกาพัดลมปืนมุกนี้เลยขอยืมความหมายที่อยากสื่อจริงๆแล้วก็คือ เป็นแฟนกัน
ไว้ ก็ไม่รู้ว่าติดขัดที่อะไร จู่ๆก็นึกถึงคำที่เด็กใช้เล่นกัน เลยอยากขอลอง
จริงๆตั้งแต่เดบิวต์มาจริงๆจะปีแล้วเพลงชอบคุณคือเจ็ดเดือนที่แล้วเราก็ค่อยปล่อยซิงเกิลสองนานเหมือนกันนะคะจริงๆ plan ไว้เยอะกว่านั้นมากจริงๆจะ plan ปล่อยห้าเพลงทุกๆสองเดือน มันยากเหมือนกันนะจริงๆไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะรู้สึกเหมือนกลายเป็น TikToker เท่านั้นเองเพราะว่าเราอยากให้เพลงของเราอะเหมือนเข้าถึงทุกๆคนมากกว่าก็คาดหวังถ้า mass ได้ก็ดีแต่ถ้าไม่ mass แค่คนฟังเรารู้สึกแบบ happy แล้วมี moment น่ารักน่ารักกับเพลงเราอ่ะก็แบบ happy แล้วค่ะ
ปากกาพัดลมปืนอยากพูดแต่มันฝืนไม่รู้ต้องทำไง นอนคิดอยู่ทุกคืนปากกาพัดล ลมปืนมุกนี้เลยขอยืม ความหมายที่อยากสื่อจริงๆแล้วก็คือ เป็นแฟนกัน
ก็ฝากถึงทุกๆคนนะคะ ฝากด้วยนะคะ ไม่ว่าใครจะเป็นเพื่อนๆที่ตามเนดู ไม่ว่าจะงานวาดหรือว่างาน YouTube ตอนนี้ก็มาทำอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ แล้วก็ฝากปากกาพัดลมปืน ส่งจีบกัน ส่งให้เพื่อน ส่งให้แฟน ส่งให้อะไรก็ได้นะคะ ฝากได้ค่ะ ก็สามารถฟังปากกาพัดลมปืนได้ทุกช่องทางนะคะ แล้วก็อย่างใน YouTube เนี่ยก็อยู่ในช่องของเนะเลยนะคะ Ano and Friends ก็ติดตามเนะใน ไอ จี ได้นะคะ เนะ underscore อโณทัย หรือว่า TikTok ที่เนะพูดถึงก็คือ at happy หนูเนะค่ะ
ปากกาพัดลมปืนมุกนี้เลยขอยืม ความหมายที่อยากสื่อจริงๆแล้วก็คือ เป็นแฟนกัน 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 เป็นแฟนกันได้หรือเปล่า เป็นแฟนกัน เป็นแฟนกัน เป็นแฟนฉันได้หรือเปล่า